สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันนะคะ วันนี้ดิฉันอยากจะมาเล่าเรื่องราวชีวิตของดิฉันให้ฟัง เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยืนหยัดมาได้ด้วยความรักและกำลังใจจากครอบครัวค่ะ หนูจำได้ว่าตอนเด็กๆ บ้านเราไม่ได้ร่ำรวยอะไร พ่อกับแม่ทำงานหนักมาก เพื่อเลี้ยงดูพวกเรา แต่ถึงอย่างนั้นบ้านเราก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นเสมอค่ะ แม่สอนให้หนูรู้จักอดทน สอนให้เป็นคนดี และที่สำคัญที่สุด คือสอนให้รักตัวเองค่ะ พอโตขึ้นมา หนูต้องเผชิญกับปัญหามากมายในชีวิต ทั้งเรื่องงาน เรื่องความรัก และเรื่องสุขภาพ บางครั้งก็รู้สึกท้อแท้จนอยากจะยอมแพ้ แต่ทุกครั้งที่หนูรู้สึกแบบนั้น หนูจะนึกถึงหน้าพ่อกับแม่ นึกถึงคำสอนของท่าน แล้วหนูก็จะมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งค่ะ หนูโชคดีที่มีพี่น้องที่ดี ทุกครั้งที่หนูมีปัญหา พวกเขาจะคอยให้คำปรึกษา คอยช่วยเหลือ และคอยอยู่เคียงข้างเสมอค่ะ เราอาจจะทะเลาะกันบ้าง มีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเราก็รักกันและเป็นห่วงกันเสมอค่ะ และที่สำคัญที่สุด หนูมีลูกๆที่น่ารัก ลูกๆ คือแก้วตาดวงใจของหนู คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของหนู หนูอยากจะเลี้ยงดูพวกเขาให้ดีที่สุด อยากให้พวกเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนดี มีความสุข และมีชีวิตที่ดีกว่าหนูค่ะ ดิฉันเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีความเข้มแข็งอยู่ในตัวค่ะ บางครั้งเราอาจจะมองไม่เห็นมัน แต่จริงๆ แล้วมันมีอยู่เสมอค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักดึงมันออกมาใช้ ต้องรู้จักรักตัวเอง และให้กำลังใจตัวเองค่ะ และอย่าลืมนะคะ ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ เรายังมีครอบครัวที่รักเรา และพร้อมจะอยู่เคียงข้างเราเสมอค่ะ จงเปิดใจรับความรักและความอบอุ่นจากพวกเขา แล้วเราจะพบว่าเราเข้มแข็งกว่าที่คิดค่ะ ดิฉันอยากจะบอกกับทุกคนว่า ไม่ว่าชีวิตจะเจออะไร จงอย่ายอมแพ้นะคะ จงสู้ต่อไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ และจงจำไว้เสมอว่ายังมีคนที่รักและเป็นห่วงเราอยู่เสมอค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ ขอให้ครอบครัวของทุกท่านอบอุ่น และมีความสุขตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ